สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวีณ์นุช เทียนชัย รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสองห้า ศาสตร์แห่งแผ่นดิน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องที่จะนำมาแบ่งปันวันนี้นะคะ ก็เป็นการถนอมอาหารของคนในชุมชนค่ะ ก็จะมีฤดูกาลที่แตกต่างกันออกไปในการถนอมอาหาร ซึ่งในฤดูหน้าฝนนี้นะคะ ก็จะมีการถนอมอาหารโดยการหมักดองหน่อไม้ค่ะ เนื่องจากเป็นการหาหน่อไม้ได้จำนวนมาก มากจนที่มันกินไม่หมดภายในวันถึงสองวัน ก็จะมีการหมักดองไว้เพื่อใช้ในการประกอบอาหารในอนาคตนะคะ แต่ว่าในตามฤดูกาลก็จะมีการประกอบอาหารแตกต่างกัน เช่นเห็ดโคน เห็ดเผาะก็จะมีการถนอมอาหารในรูปแบบที่แตกต่างกันในแต่ละช่วงฤดูกาลของมันค่ะ เคล็ดลับดีสำหรับการทำหน่อไม้ดองของบ้านฉันนะคะ ก็คือการใช้น้ำซาวข้าวและเกลือเม็ดค่ะ ก็จะเป็นเกลือทะเลที่เป็นเม็ดใหญ่ๆนะคะ เราก็จะใช้เหมือนว่าหั่นให้มีความหั่นให้มีความบางที่พอสมควร พอถึงระดับหน้าหนึ่งเหมือนว่าหั่นได้เยอะในจำนวนหนึ่งก็เอาเกลือลงไปกบค่ะ ซึ่ง เรื่องดีๆที่มาแบ่งปันวันนี้ก็คือการถนอมหน่อไม้ดอง ค่ะ จริงๆเรื่องราวของบ้านฉันนะคะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆให้แบ่งปันกันอีกมากมาย แต่วันนี้ดิฉันก็จะขอนำเสนอเป็นการถนอมอาหาร ซึ่งอาจจะมีในทุกพื้นที่ แต่ฉันคิดว่าเรื่องดีๆที่ควรนำเสนอตอนนี้ก็เป็นการที่จะต้องแบ่งปันในสิ่งที่มีอยู่ หรือว่าใช้ทรัพยากรในชุมชน หรือว่าในครัวเรือนที่หาได้ง่ายเนี่ยใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด แล้วก็ส่งต่อให้กับคนอื่นได้นะคะ ขอบคุณค่ะ